ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา สวนยาย
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ ยายสินก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อยเนาะแอะแงะเนาะค่ะเนาะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดน มื้อนี้ยายสินก็สิพามาชม ผักหอม หอม หอมแดงเนาะค่ะเนาะ ยายสินก็สิมากู้ ล้มละเนระเนดไปเบิดแล้วล่ะ พอกู้แล้วยายสินก็บ่ได้มา สวกขึ้นมาเบิ่ง ล้มหมด ลงหัวเนาะค่ะเนาะ เพิ่นลงหัวเพิ่นพร้อมที่สิ พร้อมที่สิ กู้ไปไว้เฮ็ดแนวปีหน้าแล้วเนาะค่ะเนาะ ว่าล้มเบิด เกษตรอ้อยเนาะแอะแงะเนาะค่ะเนาะ บักเขียเคียก็ฮ้องก็สิเป็นหน่วยเนาะค่ะเนาะ บ่ทันได้ บ่ทันได้สุก ฮ้องก็สิเริ่มเป็นหน่วย ฮ้องก็สิเริ่มเดือนน่ะค่ะ หมากเพิ่นก็ดกดก หลายคักพู้น ยายสินก็สิปลูกไว้ พอได้เก็บกินเนาะค่ะเนาะ ผักก็สิปลูกไปเรื่อยๆ ผักกาดแหน่ ผักชีแหน่ ปลูกไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ เอาไว้ เก็บกิน หมดหุ่นหนึ่งยายสินก็สิปลูกอีกหุ่นหนึ่ง สำรองไว้ทีละ หนานสองหนานเนาะค่ะเนาะ นี่ ก็สิปลูกไว้ พอได้กิน พอบ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะค่ะเนาะ หลายอีหลียายสินก็สิขาย <laughs> ขายไปนำ ก็เลยเป็นเกษตรอ้อยเนาะแอะแงะ บัดนี้บัก มาทางนี้ก็สิเป็นบักถั่วเนาะค่ะเนาะ นี่บักถั่วยายสินก็สิปลูกใหม่อีกแล้ว ขายดีอีหลี บักถั่วบ่พอขายเนาะค่ะเนาะ ยายสินก็เลยมาปลูกใหม่ กำลังสิเป็นพุ่ม ปลูกใหม่อีกแล้วพี่น้องพุ่น <laughs> กำลังงามเนาะกันเนาะ กำลังสิเป็นภูมิ กำลังสิสักพอสักข้างแล้วกันนี่ ก็สิปลูกไว้นี่ ใต้ลงไปพุ่นก็สิเป็นข้าวโพดเนาะค่ะเนาะข้าวโพดปีนี้บ่ค่อยงามเนาะค่ะเนาะ บ่ซื้อปุ๋ยเคมีใส่เลยปีนี้ใส่แต่ขี้ไก่อย่างเดียว ปุ๋ยแพงแฮงยายสินก็เลยบ่บ่ใส่ปุ๋ยเลยปีนี้ อ่ะได้เก็บก็ได้เก็บบ่ได้เก็บก็บ่เก็บเลยว่าจั่งซี้เว้ากับตาสวัสดิ์เนาะค่ะเนาะ กำลังเป็นดอก ข้าวโพดก็กำลังเป็นฝัก ผักยายสินก็กำลัง พอเก็บลวกดีๆนะพี่น้อง นี่ยายสินก็สิพาไปเก็บมัน ไปกู้ผักเนาะค่ะเนาะ กู้ผักหอม ยอดอ้วนๆเป็นตะลวกแซ่บอยู่ ยายสินก็สิหว่านซีกินผสมผสานกันไว้ ทั้งนั้นก็สิเป็นซีลาว ยายสินสิพากู้ผักนี่ ล่มหมดพี่น้อง มันจะเป็นหัวดีๆเนาะพี่น้องดูหัวเพิ่น เป็นโคน สิบ่ได้มาไกลจักเที่ย นี่พี่น้องดู เป็นหัวใหญ่ๆบ่ได้บ่ได้โยงจักเที่ยเลยค่ะพี่น้อง โอ้ยเงานี่มาคักแท้ ดูพี่น้องเงานี่ใหญ่คัก นี่เป็น เป็นหัวดีๆเนาะ เอาไปแกงใส่ผักหวาน แกงใส่ปลาคอใหญ่ ผักบัวบ้านเฮามันมันแซ่บแต่ว่ามันมันหวาน มันหอม มันบ่แข็งคือจั่งเพิ่นเอามาขายให้เฮา เพิ่นมาขายให้เฮามันสิเป็นแข็งแข็งเป็นกาบแข็งแข็งเนาะ ที่เฮาปลูกเอาเองนี่มันก็ กินแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ มาหัวเพิ่น เป็นโคนทะลุทะเล โอ้ เดี๋ยวพี่น้อง นี่พี่น้อง เงานี่เงาใหญ่คัก เงาดีคัก โอ้ เป็นหัวดีเนาะก็ ยายสินฮอดบ่ได้บ่ได้ย่องบ่ได้หยัง ปลูกถิ่มไว้เลยก็เอาเฟียงปกแล้วก็ เอาฝุ่นขี้ไก่ห้อยหน้าหน่อยหนึ่ง แล้วก็บ่ได้ย่องบ่ได้หยังอีกเลยพี่น้องมึงเนาะ เป็นหัวดีคักไหม หัวดีคักดีแน่ พี่พายพี่พายดี ดินเพิ่นปุ้ยปุ้ยดินปุ้ยดีเนาะค่ะเนาะดินบ่ได้ฉีดสารเคมีมันก็เลยบ่ ดินก็เลยบ่แข็งบ่เฮ็ดให้ดินแข็ง มาปลูกผักปลูกหยังมันก็เลยงาม นี่แหละ ดินก็เป็นตะมันอยู่ เนี่ย เนี่ยยาวไปพุ่นละพี่น้องพุ่นละ ยาวไปพุ่นละ เนี่ย ดู ขึ้นโค่นทุโลเทเลอยู่เดี๋ยวเห็นหัวเลยค่ะพี่น้องดู เห็นหัวเลย พุ่นละพุ่นละยี่สิบก็กวนมาได้หลายเติบแล้วล่ะค่ะ นี่พี่น้อง โอ้ย มันกูไว้ กลุ่มนี้ใหญ่เลย หัวบักใหญ่ พี่น้องเนาะ เอามื้อนี้ยายสินก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อยเนาะเอ้แงะซ้ำนี้ก่อนนะคะเนาะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดน เอาไว้มื้อหน้าจังค่อยมาพ้อกับยายสินใหม่ มื้อนี้ ยายสินก็สิ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดเสรีนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ